เป้าหมายของเราก็คือต้องการที่จะให้กลุ่มเกษตรกรหรือชุมชนที่เราเข้าไปสามารถนำองค์ความรู้นวัตกรรมต่างๆเนี่ยไปใช้ได้จริง สามารถที่จะไปต่อยอดหรือขยายผลสู่ชุมชนอื่นๆได้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นันทิยาพนมจันทร์ จากคณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง เป็นหัวหน้าหน่วยบริการวิชาการ วิชายุทธเกษตรสู้จน ก็จากสถานการณ์ราคาปุ๋ยเคมี เป็นต้นทุนในการผลิตทางด้านการเกษตร ค่อนข้างที่จะราคาแพงเกษตรกรก็ต้องลำบากในเรื่องของการเพิ่มต้นทุนการผลิต เราก็เลยเข้าไปช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำสำหรับวัตถุประสงค์ข้อแรกคือต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้ แล้วก็นวัตกรรมทางด้านการเกษตรสู่ชุมชน เพื่อที่จะให้สามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตได้ด้วยตนเอง 2นะคะ ต้องการที่จะสร้างการรวมกลุ่มการมีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรสำหรับเพิ่มรายได้แก่เกษตรกรบนพื้นฐานเศรษฐกิจแบบ BCG ข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อตอบสนองพันธกิจของมหาวิทยาลัยที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัย นวัตกรรมสังคมในอนาคตต่อไปค่ะ จริงๆ จุดเด่นของหน่วยบริการวิชาการนะคะ เกิดจากการรวมตัวกันของทีมนักวิจัยถึง 2 คณะ คณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ มีการบูรณาการแล้วก็พัฒนางานวิจัยร่วมกันจนได้เป็นองค์ความรู้ แล้วก็สามารถที่จะไปถ่ายทอดสู่ชุมชนได้ที่เหมาะกับบริบทของชุมชน สร้างนวัตกรรม สู่การพัฒนาเกษตรสมัยใหม่แบบยั่งยืนค่ะเป้าหมายของเราก็คือต้องการที่จะให้กลุ่มเกษตรกรหรือชุมชนที่เราเข้าไปสามารถนำองค์ความรู้นวัตกรรมต่างๆเนี่ยไปใช้ได้จริง สามารถที่จะไปต่อยอดหรือขยายผลสู่ชุมชนอื่นๆได้ สุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะผลักดันให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนทำให้สังคมเนี่ยมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน